สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคพบกับพวกเรารายการ
เด็กสะพายกล้องค่ะ
เด็กสะพายกล้อง
โอเควันนี้มาพบกับวีอะไรบ้าง
V3 ค่ะ
V5 ค่ะ
V7 ค่ะ
โอเคชื่ออะไรครับชื่อจริงด้วยนะบอกชื่อจริงด้วย
เอาชื่อจริงเลยเหรอ
โอเค
จันทนาเจริญสุขค่ะชื่อเล่นชื่อแตนมาจาก V3 นะคะ
ชื่อวนิดากันเกษมนะคะ ชื่อเล่นชื่ออายค่ะ มาจาก V5 ค่ะ
ค่ะ ชื่อกมลชนกนวลรัตนตระกูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
อ่ะ
V เนี้ยค่ะ V7 ค่ะ
โอเค อ่ะอันนี้จบมาจากที่ไหนครับ
ราชมงคลค่ะ
อันเนี้ย
กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยอีเทิร์นเอเชีย
แล้ว
ค่ะ อยู่ปี 4ราชมงคลเหมือนกันค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดู คิดว่าน้องเขาเป็นไงบ้าง
น่ารักค่ะ
น่ารัก
โอเคแล้วคิดว่าน้องเขาจะถ่ายรูปสวยปะ
สวยค่ะ
สู้พี่เก่าๆได้ปะ
<laughs>
อายุเท่าไหร่เนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะโอเคเจอกันไปแล้วบ๊ายบาย
ค่ะค่ะ
Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do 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 you, but do you do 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 do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Whoa, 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 whoa. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer.
Sorry
But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed.
อ๊อฟกับน้องอีกคน นึงไปไหนนะ
What I'll be singing is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the
นั่นสิ มืดแล้วงั้นเดี๋ยว เราเรียกกันมาดีกว่า 1 2 3
เป็นไงบ้างถ่ายรูป
seasons. It's what we aim to do.
สนุกดีค่ะ
มี
Our name is our virtue, but I
ใครเป็นตากล้อง เจมส์ปะ
won't
เชมบรอนส์ค่ะ
hesitate
ใส่เสื้อสีอะไรวันนี้
no more,
เขียว
เห็น แต่ไกลเลยอะ
no more. It
หล่อหล่อมาก
แล้วอันนี้แฟนใครเป็นตากล้องให้
cannot wait. I'm yours.
บอก
มี
Open up your mind,
ไว้ด้วย
กล้องส่วนตัว
ถึง2 คนอ่ะ
ใช่
มีถึง2คนนะรุ่น
มีเยอะมีเยอะ
แล้วนี้เมย์ใครเป็นตากล้องให้ ดูกันว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน คืนนี้เดี๋ยวเราติดตามชมกันใน Facebook รับรองมันแน่ แต่ว่าตอนเนี้ย ไม่รู้พี่บอยหายไปไหนไม่รู้ ฝากบอกถึงพี่บอยนะ พี่บอกจะมาตั้งแต่เย็นแล้วนะพี่ หายไปไหนอะพี่ ผมรออยู่นะ เดี๋ยวรอต่อ โอเคแต่วันนี้แสงมันจะหมดแล้วเดี๋ยวอัดวิดีโอไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมกันเนาะ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง ยังรู้สึกอยากถ่ายรูปอยู่ปะ
อยากค่ะอยาก
<laughs> ลาแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลงานวีแล้วนะ
V5ค่ะ
ชื่อ
ชื่ออายค่ะติดตามด้วยนะคะ
อะไรชื่อจริงอ่ะ
ชื่อจริงชื่อวนิดาค่ะชื่อเล่นชื่ออายค่ะ
โอเคอ่ะชื่ออะไรครับ
ค่ะ
แทนค่ะ ที่สามฝากด้วยนะคะ
ฮะ
ค่ะเมย์ค่ะวีเนี้ยแหละค่ะวีที่7นะคะ
โอเค V7 นี่มีรุ่นพี่มาช่วยถึง2คนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่นพี่กับรุ่นน้องใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน กับเด็กรายการเด็กสะพายกล้อง V8 ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีหนึ่ง
เสร็จแล้วก็มาได้
โอเคงั้นเจอกันครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยค่ะ
A YouTube exclusive. In the mix. Panda.